คิดไม่ออกรอแป๊บหนึ่ง กำลังหาที่ปลูกกุหลาบสีขาว ซึ่งเวลาน้องโตโตต้นใหญ่มาก ก็คิดว่าได้ที่ละ ตอนแรกจะปลูกข้างกระไดตรงนี้ แต่กำลังคิดว่าข้างบันได ห้องที่อยู่ติดกับสวนเนี่ยนะคะ เวลาไว้สำหรับนั่งหน้าร้อนเนี่ย เอาไว้ก่อน เอาตรงนั้น นี่คือต้นสตรอเบอรี่ที่งามมากค่ะทุกคน รอก่อน ตอนนี้ก็ดิฉันนะคะ ก็เอกมโนโทจินตนาการกับสมิธแหกนะคะ ก็สมิธก็มโนว่าจะมาซื้อบ้านที่สวีเดน เราวันเพ็ญก็มโนว่าอยากจะเข้าวิทยาลัยอาชีวะ พวกไอ้นี่แหละพวกเกษตรเนี่ยค่ะการเกษตรถ้ามีโอกาสได้ไปสอบ ที่นี่ทุกอย่างต้องสอบนะคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วเดินเข้าไปได้นะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ เอกมโนโทจินตนาการ นะคะ ก็เรามาดูผลงานการ เรียกว่า หลักการยังไม่ต้องนะคะ เพราะว่า <laughs> ยังไม่ได้ไปเรียนค่ะ เอาแค่หลัก ดูก่อนนะคะ เรามาดูกันว่าจะได้แล้วปลูกไปแล้ว2ต้นนะคะ ปีนี้ คือ ทั้งหอมทั้งสวยค่ะ เลยจำเป็นจะต้องตอนเพิ่มนะคะ มีทั้งหมด4ต้น6ต้น นะคะ โลกใบนี้ต้องสวยค่ะ ดิฉันไม่คิดว่าอุ้ยวันหนึ่งจะไปอยู่บ้านอพาร์ตเมนต์บ้านพักคนชรา แต่เขาก็มีสวนให้ใช้นะคะทุกคน เก็บก่อนใช้ได้อีก ว้า รากไม่เยอะทุกคน นี่ รากไม่เยอะ รากเป็นแค่ตุ่มๆนะคะ เห็นไหม ที่ขาวๆเนี่ยคือรากนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ฟูๆออกมาเนี่ย ที่เป็นจุดเหมือนสิวๆเนี่ยนะคะทุกคน อุ้ย ดันหักดังเปาะเลย เนี่ยค่ะ คือไม่เยอะนะคะ ก็โอกาสก็มีอยู่แล้วค่ะ กุหลาบเนี่ยคุณตัดกิ่งไปเสียบก็ยังได้เลย แต่ดิฉันกลัวกิ่งเสีย เพราะว่าการตอนจรเนี่ย โอกาสติดเนี่ย 70-80% นะคะ พวกเรามีความสุขกับนั่งมโนกันค่ะ กับแหกสมิธนะคะทุกคน ก็สนุกดีเราจะได้ไม่ต้องไปแบบ ไปกัดชาวบ้านไงเดี๋ยวดิฉันจะติดตากุหลาบด้วยอุ้ยแน่น เรามาดูกันนะคะ เรามาดูกัน เราแกะไปด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยว จะมีที่ปลูกเพิ่มอีก รัดก็แน่นเกิน รากอะไร บางทีใน เดี๋ยว หยุดก่อนเนาะ มา เรามาดูกันหลังจากที่ตัดแล้วนะคะ แอนเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีรากเยอะไหมคะ ว้ายดิฉันทำรากหักค่ะทุกคนโอ้ยเยอะแยะมากเลยไม้ไก่กองทุกคนดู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 แต่ละกิ่งนะคะอุ้ยเดี๋ยวดิฉันขอไปจุ่มน้ำหน่อยนะคะ อุ้ย บิงโก เป็นไงคะทุกคน บิงโก บิงโก